ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราทุกคนนั้นไม่ว่าจะรวยหรือจนก็ต้องเจอกับช่วงชีวิตย่ำแย่ท้อแท้หรือผิดหวังทั้งในเรื่องงาน เรื่องความรักเรื่องเงินทองหรือเรื่องปัญหาชีวิตเรื่องบางเรื่องนั้นสามารถเล่าให้คนอื่นฟังได้ แต่เรื่องบางเรื่องไม่กล้าบอกใครได้แต่เก็บไว้คนเดียวบางครั้งก็ร้องไห้ช้ำใจท้อแท้อยู่คนเดียวตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั้นเป็นคำที่ทำให้เรามีความเพียรในการทำสิ่งต่างๆด้วยตนเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองที่สามารถพัฒนาได้เมื่อเราพบเจอกับปัญหาชีวิตต่างๆ เราจึงควรพึ่งตนเองเป็นอันดับแรกไม่ใช่คอยพึ่งพาอำนาจภายนอกที่มองไม่เห็นและไม่รู้ว่ามีอยู่จริงให้มาคอยช่วยเหลือผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นจะเป็นผู้ที่มีพลังใจในตนเองซึ่งเป็นแรงกำลังที่คอยกระตุ้นให้มีความพยายามที่จะทำในสิ่งที่ต้องการจนสำเร็จบรรลุเป้าหมายอย่างไม่ท้อต่ออุปสรรคใดๆ พลังใจก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจอันแน่วแน่เป็นความปรารถนาสูงสุดในชีวิตของเรานั้นเองครับการที่เราจะมีพลังใจในชีวิตได้นั้นเราจะต้องเริ่มต้นที่การรู้จักตนเองก่อนว่าอะไรเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นสิ่งที่ต้องการมากที่สุดในชีวิตของเราแล้วนำสิ่งนั้นมาตั้งเป็นจุดหมายนำความต้องการนั้นมาเป็นเป้าหมายบวกกับความมั่นใจในตนเองเห็นคุณค่าของตนเองว่าเราสามารถที่จะทำได้สามารถเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีทำให้ชีวิตมีประสิทธิภาพได้ด้วยตัวของเราเองจะมีวิธีไหนบ้างไปดูกันครับเป็นตัวของตัวเองที่มีความเชื่อมั่นและมีเหตุผลเป็นผู้นำด้านความคิดให้แก่ตัวเองสามารถที่จะตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเองได้ พึ่งตนเองดังคำที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนยังนำมาใช้ได้ไม่ล้าสมัยพยายามทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองไม่ควรพึ่งพาผู้อื่นตลอดเวลากล้าเผชิญปัญหาต่อสู้กับอุปสรรคยอมรับได้ทั้งความสำเร็จและความผิดหวังคิดว่าปัญหาเป็นสิ่งท้าทายจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสดังคำกล่าวที่ว่าปัญหามาปัญญาเกิดทำทุกอย่างให้สุดความสามารถใช้ความสามารถของตนเองให้เต็มที่มีความรับผิดชอบตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จทำให้ดีที่สุดทั้งกำลังกายกำลังความคิดและกำลังใจเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมาย พัฒนาตนเองพยายามแข่งขันกับตนเองอยู่เสมอโดยเฉพาะการพัฒนาจิตให้บริสุทธิ์เปิดใจมองโลกให้กว้างรู้จักให้รวมถึงการให้อภัยด้วยครับเมื่อเรามีพลังใจแน่วแน่แล้วสามารถทำได้อย่างไม่ย่อท้อความภูมิใจความมีคุณค่าในตนเองก็เป็นสิ่งที่ตามมาความสำเร็จนั้นย่อมอยู่ในมือของเราแม้ดวงใจน้อยนิดก็สามารถพิชิตอุปสรรคได้ถ้าใส่พลังใจเต็มเปี่ยมแต่ถ้าหากรู้สึกเหนื่อยและเริ่มท้อใจ เราลองมาดูวิธีง่ายๆกับการสร้างกำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองกันครับ จงมองหาข้อดีและข้อเสียของตัวเองถ้านึกไม่ออกว่าตัวเรามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างก็ลองนึกคิดทีละข้อว่าเรามีอะไรที่เป็นข้อดีข้อเสียบ้างพอนึกขึ้นได้ก็ลองเขียนไว้เป็นข้อๆและก็ลองวิเคราะห์ดูว่าในข้อดีแต่ละอย่างและข้อเสียแต่ละอย่างนั้นเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์กับชีวิตในความเป็นจริงได้หรือไม่และมีโทษอะไรบ้างวิธีนี้จะทำให้เราได้เห็นข้อดีและข้อเสียของตัวเองมากขึ้นและจะช่วยให้เรารู้จักตัวตนของตัวเองมากขึ้นด้วย ใช้อดีตเป็นบทเรียนไม่ว่าใครก็เคยทำผิดพลาดมาก่อนไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เคยทำผิดแต่การที่เรานั่งจมอยู่กับความผิดพลาดนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรลองเก็บเอาสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดในอดีตมาเป็นบทเรียนเตือนใจเราในปัจจุบันจะดีกว่าเรื่องไหนเคยทำผิดก็จำไว้และอย่าทำพลาดซ้ำอีกแต่ถ้าเรื่องที่เราเจอในปัจจุบันไม่แย่เท่าเรื่องในอดีตก็เอาเรื่องในอดีตมาเป็นกำลังใจเพื่อให้เราเข้มแข็งขึ้น อย่ามัวแต่คิดเมื่อคิดแล้วต้องลงมือทำทันทีหากเรามัวแต่คิดตลอดว่าจะทำโน้นทำนี่มีแพลนไว้เยอะมากแต่เอาเข้าจริงๆก็ไม่ได้ลงมือทำสักทีเพราะฉะนั้นเมื่อคิดได้ก็จงลงมือทำทันทีไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เมื่อเราลงมือทำแล้วเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดทำนั้นมันยากหรือง่ายและเมื่อทำบ่อยๆจะทำให้เรากล้าคิดกล้าทำอย่างแน่นอน รู้จักวางแผนอนาคตการวางแผนอนาคตนั้นจะทำให้เรากระตือรือร้นมากขึ้นและยังเป็นการกระตุ้นให้เราขยันและเป็นแรงผลักดันให้เรามีแรงอดทนต่อสู้จนทำให้ประสบความสำเร็จและการวางแผนสำหรับอนาคตนั้นจะเป็นแรงผลักดันให้เรามุ่งมั่นและมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตมากขึ้นด้วย จงมีความภูมิใจในตัวเองหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเราทำไม่ได้แน่ๆมันดูยากทำไม่ไหวสู้ไม่ได้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการบั่นทอนกำลังใจของเราทั้งสิ้นแต่สิ่งที่เราควรทำคือต้องคิดว่าเราทำได้เราจะต้องทำให้ดีที่สุดเราเชื่อมั่นใจตัวเองถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่สามารถทำได้ดีเหมือนอย่างที่ตั้งใจแต่อย่างน้อยถ้าเราพยายามทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดทำให้เต็มความสามารถที่เรามีผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรนั้นเราก็จะได้ไม่เสียใจและยังทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่ามีความภาคภูมิใจในตัวเราเอง เมื่อเราพึ่งตนเองได้เราจะรู้สึกเป็นอิสระมีความสุขและก็อยากจะเผื่อแผ่ความสุขไปให้คนอื่นเพราะบางครั้งสถานการณ์ของคนบางคนนั้นก็มีข้อจำกัดอาจจะไม่พบการสนับสนุนหรือได้รับการส่งเสริมอย่างที่เราได้รับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับวิธีให้กำลังใจตัวเองและสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองคงจะเป็นประโยชน์และเป็นข้อคิดให้กับทุกคนนะครับผมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับ